สู่วันไทยเจ้าเป็นเจ้าผู้นำกอง ความทางเมียสิมาดีแก้วเอ้ยแนวดีตั้งแต่เก่าแม่เอ้ยแม่สิมาดีนะกะเจ้าผู้ตัว
มาให้ลุงทำให้
โอ้ย เจ้ามาน้ำปีลวงแหนมาน้ำแขนหลวงกามาน้ำมาเดี๋ยวนี้ดูดีแม่เอ้ย ความทางไอ้ที่คนใจผู้เป็นพี่ ที่คนใจน่ะเจ้าจะตายแห่น้ำ โอ้ยการยังห้อนยังวันกันถึงที่การยังห้อนร้อนใจก็แม่มา
ฟ้อนฟ้อน
ความทั้งเมื่อมาโลลาใจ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 เจ้าเมียเมียเอ้ย ผู้จะรัก
ใช่จ้ะ ไม่จะเห็นจริง
โอ้ยมีคน
ไม่ได้ไม่ได้
พญาไอ้
แกงเห็ด
ก็พาตังไอ้เอ้ยให้ไอ้มาช่วยทำกันเราน้อง ให้ไอ้มาน้ำปีดวงเหียมาน้ำแขนดวงมาน้ำมา โอ้ยขันไอ้มาหอดเดียวไอ้มา เจ้ามักสูบยาสูบยาเดียวมากินน้ำใส่น้ำงามมองน้องเต้ง มองน้องโตแกงให้รอไอ้ มา โอ้ยน้องผู้น้อยน้อยนาทีบ่ทันได้บ่ทันทีไอ้พี่เอ้ย แขนดอกกันน้อยทองฟ้าแม่นบ่ถึงมาสอดจอง มาสอดสอดหวยแกง กูแน่ โอ้ยน้อง
ไหนไหนฟันเอาฟันให้ลุงดูหน่อย อ้าปากด้วยอ้าปาก เอาของอาร์ตมีเหล็กด้วย โอ้พลอยไม่มีเหล็กพลอยอยากใส่เหล็ก
ปทุมมาปทุมมาติปทุมมา
เนี่ยแตนเจ้าหลับเอาอยู่บ่ เจ้าหลับเอาบ่
โอ้ยไอ้พี่เอ๋ยแม่ปทุมมาแก้วเอ๋ยแนวดีตั้งแต่เก่าแม่นน้ำเป็นน้ำหยางหยางน้อบอกน้องแม่ไอ้พี่เอ๋ยเป็นน้ำหยางน้อแต่แต่ตัวไอ้ในใจก่อน โอ้ยถ้าไอ้จะมีจริง จังเบ้าเป็นยังเผาไอ้ยังใจกันบ่คักน้อดีดีนะตัวไอ้ไอ้ใจสอน เมืองเปียน้ำหนาเจ้าเมืองคนเพิ่นมาเบิ่งไอ้พี่เอ๋ยไอ้น้อกันว่าหนีทางคนบาดยังเมีย
ที่ลำจังยัง
ตอนพ่อใหญ่ก็บ่แม่นลำอยู่ล่างนี่บ่
มีลำจังยัง
ให้ไอ้เปิดนอกกว้างๆคือทางน้องที่ก้าวขึ้น
มีมี แม่ตั้งหาก
ลำ ลำอยู่นี่ล่ะ
เออน้องเพชรน้องเพชร น้อง น้องเพชร
เป็นน้ำอย่างอย่างน้อไอ้พี่เป็นน้ำอย่าง
เพชรจ๋า
เห็นพ่อใหญ่แล้วเป่าแคนแม่ว่าจะไป
น้อแต่แต่ตัวไอ้ให้ว่ามา
อะไรนะคะ
จะว่าจะจะไป
อะไรนะคะ โอ
โอ้ย้น้องบ่ฮู้เฮ็ดเลี้ยงประกันแท้จริงใด
สวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะก่อน
เออนะ
สวัสดีค่ะ
เอามาคนเราเราไม่
น้องที่คอยรับต้อนตัวไอ้
เอามาลำใส่แคนเพิ่นจั่งใดนี่
ก่อนมา น้องตามหาขอมีแนวเว้าต่อไอ้พี่เอ๋ยเว้าน้อจอจอไว้หาขอวันเที่ยว เอาบุญเฮียนบ่แม่หนู เจ้าเอาบุญเฮียนบ่นี่ ต้องว่าเอาบุญเฮียนจังซั่น
โอ้ยก็บ่ฮู้จักเนาะ
เฮียนบ่แม่นเฮียนน้อยเด้นี่แม่
ที่
แม่น มันเฮียนน้อยดิ มันมาเฮ็ด อันแปรเฮ็ดแม่ซื่อๆดิ
แต่เรือนหลังนั้นเราก็บ่ได้ตัก
บัดนี้มุเจ้ายกเฮียนหลังนี่ขึ้นเป็นอาจารย์เฮียนนี่เฮียนหลังนั้นมุเจ้าโค้งลงนี่มันสูงกว่าเฮียนหลังนั่นนี่
เออ
เออมุเจ้าได้อยู่เจ้ามาอยู่นี่เจ้าฮอดที่ใด เอออือบ่อือไปสุดเตียง
โอ้ยก็ยากเนาะ
แม่นอีหลี
ขออ่อนขอย้อ
บัดนี้เฮียนหลังนี่เขาเคยอยู่เคยกินเคยสั่งเคยแปลงมาเคยได้เคยดีมานำบัดนี้เขามาป่าไว้เป็นเฮียนยาว
เออเอาเลาออกไปอยู่พู้นก็แล้วดอก
ป่าหน้าเพียงใบนี่ไปหลักษณา สาวป่าป่าเขาเจ้า เขาเจ้า แม่นป่าปล่อยเล่นอ โอ้ยนอ โอ้ยสั่งมาสูงขึ้นเด้ขึ้นไหลเอ้ ไอ้ที่สั่งมาสูงแท้นอ สั่งมาสูงแท้เด้ โอ้ยส่งกันให้ส่งอยู่หรอก ถ้าคักหลาย ปล่อยทิมเบิดทุกอันทุกแนว เฮ้ยเงยไหล โอ้ยน้องอายนอพี่
ยอมเลยแม่หนูยอมเอาเด้อแม่แต่บอกเราเฮ็ดยอมเด้อ
นออายนอไอ เขาก็ว่ารู้จักเนาะก็ว่ามันลูกมาเสริมให้
นั่นเอาเจ้าแม่นบ่
โอ้ย ไอ้พี่ว่าทุกข์กับทุกข์อยู่นี่มีก็มีอยู่นี่
ไม่
โอ้ยเพิ่นนำ มาให้ อาท
อะไรอะไร
ไม่หยัง เฮ็ดเฮียนสูงเฮียนครัวสูงกว่าเฮียน
น้ำเงินแสนมาให้
เอาก็ว่าเฮ็ดครัวนี่บ่ได้ว่าให้เพิ่นมานอนนี่เพิ่นทางมา หลังนั้นต่ำกว่าหลังนอน พูดมองไปแล้วอยู่ตรงเนี้ย
อ่อนพันดินอ่อนพันหญ้า อ่อนพันป่าที่
เอาเฮ็ด
โอ้ยสาวนางทรงเนาะผู้นี้
เออเว้าเอาหมองนี้ก็ว่าสิเฮ็ดให้ลูกหลานอยู่ลูกหลานได้
นั่นละ
เออโอ้โอ้โอ้อยากขี่เหมือนกันเอาเอาเลย
แต่เขาเฮ็ดเฮียนไม่ถ้าเฮ็ดครัวสูงกว่าเฮียนไอทีก็บ่เฮ็ด ครัวที่สูง
โอ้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 
ครัวที่ไอทีมันก็บ่เฮ็ด คันนั้นนี่โตเฮียนสูงไว้ โตเฮียนสูงไว้ก็ครัว อ้างเขาเฮ็ดครัว
บ่ได้เฮ็ด
อันนี้ให้อีแม่เศร้านอนหม่องนี้เด้ออีแม่ไปนอนห้องเฮียนพุ่นเด้อแม่เด้อบัดนี้เนาะ
มาเสริมเนาะ
ไป
หั่น
ไปนอนพุ่นแล้วก็ส่งมาพี่
เอ้ยนอนตั้งเฮียนพุ่นแล้วบัดนี้อีแม่
นอน
เฮียนพะนะ
ว่านอนตั้งเฮียนก็นอนตารางก็ได้ดอกเราไปยากมายาก
สิลงได้ว่าล่ะ มันก็ขึ้นยากมันมันเฮียนเพิ่นมันแม่น
ให้แล้วนอนตารางเฮียนเก่าหลังเก่าก็ได้
นี่มันอัน สูมาเสริมใหญ่มันก็เลยแค่อันนั้นลง
เติมเติมคักโพด
เฮียนเก่ามันน้อย มันมาเฮ็ดใหม่
บัดนี้มันเป็นจังซี่คันสิเฮ็ดไม้ผู้อ้ายอยู่หั่นก็ต่ำแฮงก็ย้านถมน้ำไปไหลอ้ายก็เลยอยู่จังซี่เลยบ่ได้โยก
ก็แม่น
เออ เออย่านไปท่วมอ้ายอีกซั่นเด้
เขาเออเฮ็ดให้อยู่ให้เซาก็จะว่าเว้าเฮ็ดให้
มันมันบ่แม่นว่าตั้งแต่เซ็นเฮาเด้เซ็นลูกเซ็นหลานอีกเออ
อืม เว้าอันขอได้พออันให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้ไปได้มา
ฮอดลูกฮอดหลานอีก เจ้าหั่นล่ะ
มีหม่องอยู่หม่องเซา
คันยังสั้น
เฮ็ดแล้วก็บ่เอาบุญเฮียนพร้อม
ยิ้มลุงวิทย์ยิ้มแล้ว
เออว่าเอาบุญเฮียน
ยา
สวยไหม
พ่อก็อยู่นี่ล่ะอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดใหม่ซื่อบ่ได้คุ้มได้งานดอก
นำ
อืม
อยู่จำเก่านั่นล่ะนั่นก็เลยวางสิตัวเอาขันหาขันแปดขึ้นไปเว้า
เออ
เอาแม่หนูไป
ตัวเฮียน
เออเนาะ
นอนแม่หนูไปนอนเฮียนหลังนั้น
ว่าได้ยากเนาะแม่ขันหาขันแปดเนาะแม่ จะไปขอเอา
แล้วมือแรงมึงไปนอนพุ่นแม่หนูยามมือเว้นมึงจังมาเด่นอยู่
เจ้าชื่อนี่แหละแต่ประสาทข่อยบ่ซ้ำปานใด
อันอัน
พี่
เออแม่น
เว้าเลี้ยงกันหมู่แม่เห็นแล้วดิ
ยามนอนไปนอนหลังเก่า
กันกันยามฝนตกมันลงกูก็แล่น
เออ
แม่หนู
ลงมาคือ
ฟังข่อยเว้า บ้านทุกข่อยอ่ะ
เออ
แม่พันลงพอดีก็แม่นางกระแตนบ่เฮียนเฮียนเพิ่นไปปลูกอยู่ทุ่งนา หลังนั้นน่ะ
อืม
ก็เป็นเฮียน ใหญ่ดิ หลังนั้นปลูกก้อนแม่นบ่
อืม
บัดนี้เฮียนอยู่พี่หลังใหญ่คือกันเอาไปปลูกสวนกันคือจังซี่ล่ะ
นี่
ตายหมดแม่เอ้ย
อืม
ผัวก็ตายเมียก็ตาย ลูกสาวก็ตายลูกสาวก็ตาย
โอ้ย ได้ยินบ่ล่ะแตน
ลูกชายก็ตายตายหมดแยกแก
ลูกสาวเป็นครูก็ตาย
เฮ็ดเอาเด้อ
ยาก
ชื่อเอาเด้อล่ะอ้ายก็
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
ประสาทบ่ซ้ำปานใดเด้
ที่เราก็จะได้มาล้ำมันก็เป็นจังซี่หรอกมันบ่แม่นว่าบ่มีน้ำ
มันบ่แม่นว่า
ค้านี่ใจแม่มักม่วนบ่แม่นลูกก็เลย
แต่อ้ายแต่พี่ซื่อๆ
อืม
เพี่อนะคนเจ้าของลูกหลานสิใหญ่ไปทางหน้าพุ่นน่ะ
เออ
อ้าวสิว่า
เฮ็ดเอา
เฮ็ดจังไดล่ะหือ
หยัง แม่ยายจงเมียพ่อใหญ่กำนันเลี้ยงอันนี้
ว่าเอาบุญเฮียนเรา
เพิ่นว่าหยัง
ยกขึ้นอีกได้
ไปล้ำกับอ้ายพี่เนาะเพิ่นเป็นรอย
เอาบุญเฮีย น
เอาบุญเฮียนแม่
เอาบุญ เอาบุญเฮียนให้เพิ่น
เออ
สิให้เอา
เพิ่นเป็นรอยเพิ่น
สู้ขวัญ ให้เอาบุญเฮียนติ
บอกเพิ่น แล้ว
เฮียปีนึงเราก็สู้ขวัญ
เอา
เข้าไป
เฮียนให้
เข้าไปข้างใน
เจ้ามาฟังเอา
เอาบุญเฮียนแล้วก็สู้ขวัญซื่อๆนี่ล่ะปีเดียว
เอ อจ้าจ้าจ้า
งานพักแต่นี้
จ้าเนี่ยล่ะ
นี่ล่ะผู้ที่จ้า
อืม จ้าแม่เนี่ย
อันเนี้ยพ่อใหญ่กำนันเลี้ยง
มาให้ลุงกินหน่อย เอามาให้ลุงกินด้วย
ลูกก็นุ่งส่งให้ซะ
บ่ยากกันเฮ็ดอยู่ดอก
ก็ปล่อยไว้ก็นอนจากนี่นี่ของเขานี่แกงน้ำเล็กน้ำก็มาตั้งไว้น้ำ
อ่ะ
ลูกก็ไปหาเล่นย้ำมาก็มาเบิ่ง ไปกินกระเท้ากินบัดนี้ อันบัดนี้ห้านพระ ขึ้นไปถึงเฮียนห้านพระน่ะอยู่บังคันไหนยังสิ
อืม
อยู่คันไหนยังสิหิงเป็นหิงเป็นเฮ็ดโต๊ะซะล่ะ
เป็นบ้าดิเขาว่า พอปานไหน
อันนี้ก็เฮียนเก่าเพิ่นก็ปลูกไว้ บ่มั่งออกเบิดเพิ่นก็มาเอาเฮียนใหญ่ขึ้นจังซี่ล่ะเพิ่นก็ได้ลงมาเดี๋ยวมาอยู่เฮียนใหญ่เซา
ไม่เอาไม่เอา
ฮอดมื้อรุ่นมาแล้วว่าลาพะนะว่ากูคืออยากย่าง
มามามาเดี๋ยวไปกินไอติม เดี๋ยวไปกินไอติมนั่งลงค่ะ
อ้อมขา
นั่งลงค่ะ
คนเป็นกูสิอยากย่างติว่า อีกุหลาบหลานลูกพ่อใหญ่ไสมา
ยายนาง
ก็ถามบ้านถามเมืองเพิ่น
เอาลูก มาเอาลูก
เรียนดีดี
มาเอาลูกก็จูงไป จูงไปไปย่างอ้อมมันเฮียน
คันคันคัน คันเจ้า
รถอีแต๊ก
บ่เอาคันบ่เอาหมอลำมาลำ
ย่างอ้อมอยู่ดีสามลูกสี่รอบ
มันบ่ได้อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่ไปอยู่มาเราได้ย่างเข้ามาในบ้านได้ก็หังแข็งแรงซ้ำนั่น
คันแม่นเจ้าบุญเฮียน โอ้เป็นไข้เป็นหนาวกูเอาไอ้พี่กูมาซ้อมมึงนะมันเป็นน้ำหยังบ่ว่า
เราย่างเข้ามาหาหลานอยู่ในบ้านได้ เป็นนอนอยู่หั่นจนว่าเป็นปีไหม
ไปบ่ได้
ไปว่าไรไหม
เป็น
แม่ยายจงไหม
ขึ้นรถ
ได้กี่ว่าแต่มันเป็นน้ำไปถอดเขียว
อืม
ไปถอดเพิ่นถอดแก้วสามสามเหลี่ยมเทียเดียวน่ะว่ามันเส้นประสาทเนาะ ถอดเทียเดียวสามเหลี่ยมเพราะนี่แทงกันตายนี่
เอา เอาสวัสดีค่ะทีนี้
ไม่ใช่ เนี่ยนี่ไงนี่ไงของหนูนี่ของหนูอยู่นี่ เปิดสิ
ดีแล้วดีแล้ว
เนี่ย
เฮียนเพราะว่าเขาเฮ็ดแล้วเขาไปเอาปุ่นเขาไปเอา
เอ้ยลูกไผวะ ลูกไผลูกไผลูกไผวะ เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เอาลงสิเอาลงกดกดไม่กดอย่างงี้
ช่วงให้เช้าลูกหลานสิเฮ็ดให้ดอก
ปึ๊บ เนี่ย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  เอียงใส่คักไทยเนี่ยเถอะเนาะ ฝนบ่ตกครับ ทำไร เฮ้ยไอ้สอง ไอ้สอง ทำไม
มานั่งกับลุงก็ได้นะ ลุงไปเอาเครื่องใหญ่ให้เอาไหม เอาหอมแก้มลุงก่อน หอมลุง หน้าผากด้วย คิดถึงไหม คิดถึงมากไหม มากขนาดไหน มากอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้รักรักรักมาอาร์ตมากไหม รักรักยังไงรักเท่าไฟรักเท่าอะไร รักเท่าฟ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ
รออยู่กับอาร์ตเดี๋ยวลุงไปเอามาให้
นี่แม่พลังไปนั่งนั่งเปียเขายายเขาแม่หมอ อันแม่สิตายนี่นี่
ตายหรอกตายตายแล้ว
เปียลูกเปียหลานเปียลูกเปียเต้าหอไปทั้งหมา
เพียลูกเพียเต้าไป
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คนว่า ต้องเชื่อเพิ่น
บ่แม่นแต่แม่เด้อ มันเป็นเส้นเป็นสายไปฮอดลูกฮอดหลาน
ทั้งหมดเลยคนนั้นก็เฮ็ดกับเพิ่นโลด มันดี
สวัสดีครับ
มันจะสิได้น้ำจังหน่อย
เดี๋ยวว่าเฮ้ยแจกเลยจะกลับมาบ่เชียร์
จ้า
บ่เชียร์ดอก
เสียอยู่
เพชรทำอะไร
ที่หยังนี่
เพชร เพชรจ๋า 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 เพชรจ๋าทำอะไร ทำอะไร
เอามาส่งคนให้พ่อแม่น้ำเนี่ย
โควิด โควิด อันแม่อย่าว่าเด้อมองหันมองหันก็เว้ายังบาปเด้อยังบุญเด้อ หมู่ลูกหลานเฮ็ดบุญสงกรานต์มันเฮ็ดคนละเทีย ซื้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่หมู่ข่อยก็เขียนใส่คนละจักเพิ่นเลยสับสนจักหน่อยอยู่ เพิ่นจักสิ เออเว้ากันอยู่ได้กับอ้ายนี่ว่าอ้ายไปพร้อมกันวันที่สิบห้าเด้อว่าเฮ็ดนอกก้อนน้องบัดนี้น้องก็มาก็น้องเตรียมไว้หรอกน้องก็มาเอิ้นอีกแล้วเพิ่นสิไปเอาน้ำไผแน่หรอกเพิ่นก็หลงตัว เออลูกหลานมันหลายคนน่ะ
เอาน้ำคนทุกคน
เออเออเฮ็ดพร้อมกันเด้ออ้ายบัดนี้ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เออ ลูกหลานบ่ฮู้จัก
บ่จับทั้งไปเอา
เออ แล้วเลยสิแม่นี่หลีหั่นล่ะ
จับทั้งเอา ลูกหลานแต่คือว่านั่นล่ะอยากกินอยากทานให้เนาะ
ก็ลูกหลานเบิดทุกคนอยู่กับเขาเอาให้ก็เอาเบิดทุกคนลงตัว ยากอีหยังเนาะ
แม่น
เออ
เขาเฮ็ดแต่ของเราเขาเฮ็ดทุกเฮียนคือเนี่ยเขาบ่เฮ็ดนี่มันได้ผิดไปแต่
ว่าข่อยก็บอกไปแล้ว เออง่ายยากมันยากบ่เนี่ยยากบ่ได้ข่อยก็มาคันว่าสิบห้าเคยเฮ็ดสิบห้าทุกเที่ยก็เฮ็ดก็เลยว่าจังซี่ ก็เป็นยากยากใจเจ้าของตั้งแต่มื้อใดแต่มื้อสงกรานต์เด้
อ่อนก็จังไม่เห็นอะไรก็สร้างสามน้องสามน้องมันบ่หลายคนเรา
พ่อใหญ่เฮาจังเห็นว่ามาหมดทุกคนแต่เก่าเพิ่นก็เห็นนางอยู่นำกันเนาะ
แม่คือกัน
อ่อนน้อมแล้วพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอ้ยลูกหลาน เออสิเอาไหมเฮ็ดไหม
เยี่ยมก่อนที่ สองข้าง
เบิดบทเดียวบทไม่มันคือง่ายพี่
เขียนอะไรที่ว่าเป็นที่ว่า
ยังอีก
เสียนี่อะไรหอย
ผมรักเลย
ให้เราเบิ่งโทรศัพท์ครับมักเล่นโทรศัพท์
มันไม่มี มันไม่มี ดูดูได้แต่ลูก
พลอยพลอย พลอยมานี่มา นี่มานี่ แจนแจนไปหายาทวดแจนไปหายาทวด แจนไปหายาทวด
ไปฉีดยาทวด
นั่งนั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้ นั่งเล่นโทรศัพท์นี่แหละนี่ดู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  เฮ้ยอะไรตัวอะไรนี่ ดูดู ตัวอะไรเมื่อกี้ เนี่ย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 ดูดูเนี่ยไม่ไม่ ไม่เนี่ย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 
เอานั่งลงเดี๋ยวลุงจะเอาหนู มามากับลุงมามาหาลุงมา ลุงพาไปนู่นนะไปดูอะไรอยู่ข้างนอกมา
หายังมีอยู่นู่นแต่ไปอยู่ก่อน
รถถามเพิ่นตัวผู้หูแจ้งตัดไถแม่ให้เพิ่นหาให้เพิ่นตัวมันค่าหยังไหมเนาะ เอาก็ได้ครับ เอาผู้ใดคนเอออัน ไปรอดไปช่องเพิ่นเลย ถามเพิ่นบอกเพิ่นว่าอะไรก็เรื่องผู้หูแจ้งตัดไถเราเขาบ่แจ้งหยัง
ยายให้เล่นนะเพราะว่า เพิ่นกำลังเฮ็ด พิธีอยู่
โอ้ยแม่นไผละอายแนวน้อยให้อายใจให้อาปากเป่าไว้น้ำน้องเหนียวคอ
เฮ็ดอะไรมานี่ เฮ็ด เฮ็ดจ๋า
ให้ผู้หญิงหรือผู้ชายแท้ๆโอ้ยแน่ให้ เป็นหยังแน่นอน
เพิ่นมาลำยายหนู เอาไปใส่ละ
พูดน่ะ
เงียนพุ่นติ
ทางกลัวอีกนั่นเองพูด
เอามามานี่
ไอ้แม่ให้นะทำให้
ใช้มันก็ไปคือเก่าน่ะมันถูก
ให้นะทำให้เอามาด้วย
มันแนวกับมันอยากออก
จิตยายจิตยายครับ
เอานั้นมาด้วยเอานั้นมาด้วย
เอาแพดมาเร็ว
ไปง่ายอยู่ที่ข้างเมฆ
ทำอะไรหนูทำอะไรดูอะไร ดูแมวเหรอ เดี๋ยวเปิดเปิดนี่ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ดูดูดู ถ้าไม่ต่อเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะ
เดี๋ยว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 เอาอะไรไปทิ้ง เดี๋ยวยายแตนเอาเอาเอาอะไรไปทิ้งแป๊บนึงเดี๋ยวยายแตน
กินโอเค ไม่ไม่อย่างเดียว
แมวส้มเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย มานั่งนั่งตรงนี้พายมานั่งตรงนี้
มีแมวด้วยมีของอ้วนด้วย
ตกใจ
โอ้โอ้โอเคโอเค ว้ายแมวแมวด้วย
ที่หลังมานั่ง ที่หลังมานั่ง
มันหมดแล้วต้องกดนี่ นี่นี่นี่ มันบ่มีเน็ตเน็ตซาครับ
ใครนี่ ใครนี่ ดู
อุ้ย แมวอะไรอะ แมวไง อะไรมันยังไม่ไปเลยมันไม่มีเน็ตแมวไม่เล่นอันนี้ไม่เล่น แมวระเบิดแล้วแมวระเบิดหมู แมวทำอะไรอ่ะ เอ้า ใจเย็นสิใจเย็นสิ ใจเย็นสิใจเย็นก่อนนะ
ใจร้อนเหมือนลุงวิทย์เลย สวยไหม โอ้โอ้อาร์ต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 
กระเป๋านี่ไง
ไหนของอาร์ต
ของหนูมีไหม เพชรมีกระเป๋าไหม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กระเป๋านี่เป็นเสื้อเนี่ย
ที่มีไหม
มีแล้วเหรอ เนี่ยกระเป๋าเหมือนร้านไหม
สวยไหม ไหนของลุงนี่สวยไหม โอ้ยสวยน้องเพชร มานี่ลุงเป่าให้อานั่งลง
สวยค่ะ
แกะไม่ได้ แมงหมี่มันจะตอน
โอ้ยแมงหนีบนะ
ดู เออดู ไหนแมวอยู่ไหนคะ อันนี้คืออะไรครับ
โอ้หลายคนสิ
ไม่แกะลูกไม่แกะไม่แกะ เอาแล้วลูกเป่าให้เป่าให้
เอิ้นเอิ้นกันมา ยามไม่อีกเด้อกันมาตัวนี้
ง่วงนอนเหรอ น้องเพชรง่วงนอนเหรอ พลอยง่วงนอนเหรอ
ง่วงนอน ไม่ได้ผ่าออกไปนอน
เป็นไร เป็นแผลมาเป่ามา เฮ้ยเพียงหายแล้ว หายยัง
แต่แต่ยังไม่เสร็จฉีดยาให้ยายอยู่
เดี๋ยวยายแตนมา ยายแตนฉีดยาแป๊บนึงโอเคนะหนูไม่ยากนะคะโอเคไหม โอเคเสียงแก้วเสียงไหนโอเคค่ะ หนูไม่ยากค่ะ
โอ้ยปากบีแล้วบี อะไรมันเล่นไม่ได้เนี่ยดูเชียอย่าเล่นนะตีนะ ใครเล่นปากกานะตีนะ
โอ้ยโอ้ยสาวน้อยอยู่ข้างในนั่งดูก่อนเดี๋ยว
เข้าใจไหม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเนี่ย